ผมนี่ก็คือเมนูวันนี้นะครับน่าทานขนาดนี้ ก็คือ กุยช่ายขาวผัดน้ำมันหอยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับนายลูกกอล์ฟสตอรี่กับ Easy Menu วันนี้เราจะกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเมนูร้านข้าวต้มอ่าเป็นเมนูที่ปกติเราทานกันที่ร้านข้าวต้มกันบ่อยๆนะครับก็คือชื่อเมนูของวันนี้ก็คือ อ่า กุยช่ายขาวผัดน้ำมันหอยนะครับผมก็พอดีวันนี้เราได้วัตถุดิบมาที่เป็นกุยช่ายขาวมาพอดีเลยเราก็จะได้ลองทำกันดูแล้วลองทานกันดูว่ารสชาติมันจะแตกต่างกับที่ไปกินที่ร้านยังไงบ้างแล้วก็พอ ทานได้หรือเปล่าพอ ทดแทนความอยากทานได้หรือเปล่าจะได้ไม่ต้องไปกินไกลๆกินกันที่บ้านเรานี่แหละก็เดี๋ยวเชฟคงเตรียมอะไรในครัวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราตามเข้าไปในครัวเพื่อ ไปดู วัตถุดิบและวิธีการปรุงแต่งรสชาติกันด้วยฝีมือของเชฟของเราแล้วกันนะครับผมว่าแล้วก็ตามกันเลยดีกว่า โอเค โอเคว่าแล้วเราก็ตามเข้าไปในครัวนะครับตามเชฟเข้าไปในครัวกันนะครับสวัสดีครับเชฟ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เราทำอะไรกันนะ
วันนี้เรามาทำกุยช่ายขาวผัดน้ำมันหอยกัน
โอเคนะครับเมนูร้านข้าวต้มที่แบบปกติไปร้านข้าวต้มทีไรก็มีเมนูนี้มาทุกทีเลยวันนี้เราจะไม่ต้องไปกินที่ร้านข้าวต้มละเรากินที่บ้านเราเองเลยแล้วก็
ได้
อ่าวัตถุดิบเราเตรียมกันพร้อมแล้วเนาะมีอะไรบ้างก็ดูไม่ค่อยเยอะนะ
ไม่เยอะค่ะ
เนี่ย
ก็มีกระเทียมกระเทียมซอย
อันนี้กระเทียมซอย
ตัวนี้เป็นพริกหวานตัวนี้ปกติเขาไม่ได้ใส่แต่ว่าเราใส่เพิ่มสีสันเฉย
อืมก็จริงๆมันก็สีสันสวยงามและจริงๆจะบอกว่ามันไม่เผ็ดนะปกติผมไม่ทานเผ็ดกันแต่ว่า เออใส่ลงไปแล้วเนี่ยบางคนได้ยินว่ามันเป็นพริก แล้วมันจะเผ็ดจริงๆมันไม่เผ็ดมันอร่อยดีหวานๆอ่าอันนี้เป็น
ๆผักหลักคือตัวนี้เป็นกุยช่ายขาว
วัตถุดิบหลักของเรานะครับผม
ใช่เพราะว่าถ้าปกติถ้าไปทานที่ร้านข้าวต้มจานหนึ่งก็หกสิบเจ็ดสิบแต่ว่าเนี่ยประมาณครึ่งโลอันนี้ไม่ถึงครึ่งนะแค่ หมายถึงว่าครึ่งโลค่ะประมาณยี่สิบสองบาทเอง
อืมแปลว่าโลนึงประมาณสี่สิบบาท
ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าอันนี้ช่างมา
ก็ครึ่งโลยี่สองบาท
ไม่ก็น้ำหนักไงน้ำปุ๊กไม่ได้ดูตอนแรกว่ามันเท่าไหร่
โอเคนะก็ประหยัดประหยัดตังค์ไปได้เยอะถ้าทำกินเองได้ที่บ้านเนาะ
ใช่
ต่อมาก็คือตัวนี้
เป็นซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวเนาะ
ค่ะแล้วก็หอยนางรม
อ่าอันนี้ซอสหอยนางรม
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นน้ำตาลมะพร้าว
อ่าอันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับว่าแล้วก็เดี๋ยวเราไป
มาดู วิธีแปลงร่างของกุยช่ายกันดีกว่า
อ่าไปเริ่มปรุงรสกันเลยดีกว่า โอเคเราเริ่มยังไงดีครับ
เจียวกระเทียมค่ะพอเหลืองแล้วก็
เอากุ้ยช่ายขาวลงไปเลยกุ้ยช่ายขาวนี่คือเราซื้อมาเราต้องล้างก่อนเนาะ
ล้างก่อนสิคะ ต้องมือยาว ผักให้ทะลุไป
นี่เห็นเยอะๆอย่างเงี้ยเวลาผัดเสร็จมันจะเหลือกระจึงหนึ่งใช่ไหมเหมือนที่เรากินที่ร้านใช่ไหม โอเคเนี่ยใหญ่ๆพอผัดไปเรื่อยๆสลดก็เหลือแค่นี้เองแล้วนี่ก็เติมอะไรไหมครับเนี่ย
ผักจะลง น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวเนาะ
ใช่
แล้วก็ต่อด้วย
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรม
ซีอิ๊วขาวนิดนึง
ตามด้วยซีอิ๊วขาว
อืม อืม
อันนี้ก็หน้าตาคล้ายๆกับที่เรากินกันที่ร้านแล้วล่ะตอนนี้มาถึงตรงนี้นะ
เติมน้ำอีกไหม นิดหน่อย
เติมน้ำลงไปเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวแห้งไป
ต้องเพิ่ม นิดหน่อย
นี่แหละ
หวาน
พริกหวาน อันนี้แหละใส่เข้าไปเนี่ยจะรอดหรือไม่ไม่รอดเนี่ย
ไม่น่าจะมีผลค่ะแค่เพิ่มสีสัน
อ๋อมันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรมารบกวนรสชาติเดิมของมันเนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวลองไป ชิมดูแล้วก็จะได้บอกได้
โอเค เดี๋ยวไปรอที่โต๊ะเลยค่ะ
โอเคครับ ไปรอกันที่โต๊ะครับเดี๋ยวจัดจานกันอีกที โอเคครับผมจัดลงจานแล้วน่าทานใช้ได้เลยเนี่ยรูปร่างหน้าตาอาหารเนี่ยมัน ไม่ใช่อาหาร จัดจานแบบร้านข้าวต้มแล้วเนี่ยมันอาหารระดับภัตตาคารชัดๆเลยนะครับผมนี่ก็คือเมนูวันนี้นะครับน่าทานขนาดนี้ ก็คือ กุยช่ายขาวผัดน้ำมันหอยนะครับว่าแล้วก็ เดี๋ยวลองไปชิมพร้อมๆกันดู นะครับผม โอเคว่าแล้วมาลองชิมกันดีกว่าหน้าตาน่าทานอย่างนี้รสชาติจะเป็นยังไง อ่า อันนี้ก็มีการ เอา กุยช่ายขาวเรานะที่ม้วนเป็นดอกๆนะเป็นวงๆนะกินเป็นคำๆอ่าผมขอลองชิมจากตัว กุยช่ายขาวก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยกินพร้อมกับพริกหวานอีกทีหนึ่ง อืม อ่าฮะ อืมอร่อยอ่ะ เค็มกำลังดี น้ำซอสเยิ้มกำลังดีเลยครับ อืม ถือว่าผ่านนะเนี่ยโอเคเลยนะเนี่ย อ่ะคราวนี้เราจะมาลองชิมอีกคำหนึ่งนะครับผม โดยกินกับเครื่องเคียงที่เป็นพริกหวานดูซิว่าทำให้รสชาติมันแตกต่างจากที่กินในร้านปกติหรือเปล่า ขอเป็นคำที่สองนะครับผม อืม เยี่ยมครับ คือจะบอกว่าพริกหวานเนี่ย มันทำให้เป็นการเติมกลิ่นให้กับกุยช่ายขาวของเรา มันไม่ทำให้กุยช่ายขาว ผัดน้ำมันหอยของเราเนี่ยเสียรสชาติเดิมไป เพียงแต่ว่ามันมีจะมีกลิ่นของพริกที่หอม จางๆ ทำให้มัน มันดูเป็น special dish ขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าเทียบกับกุยช่ายขาวผัดน้ำมันหอยปกติครับ ซึ่ง โอเคเลยครับผม ว่าแล้วก็ลองมาชิมพร้อมกับข้าวต้มกันนะฮะ เป็นไงบ้างให้เชฟลองก่อน
อืม
ลองรวมกับข้าวต้มไหมครับ
เดี๋ยวลองดู อืม อืม
โอเคนะ
ผักมันสลดแต่ว่าเวลาเคี้ยวแล้วมันดูกรอบๆเนาะ
อืม โอเคเลยแหละ ผมว่าทั้งรสชาติทั้งรสสัมผัสแล้วก็กลิ่นของมันเนี่ย ถือว่าโอเคมากเลยนะครับผม เมนูนี้นะครับสำหรับวันนี้ของเรานายลูกกอล์ฟสตอรี่กับ Easy Menu นะครับผม เมนูวันนี้ก็คือ อ่า
ไม่ใช่ขาว
กุยช่ายขาวผัดน้ำมันหอยนะครับ ถือว่าผ่านนะครับผม เชื่อว่าเมนูนี้ถ้าเชฟผมทำได้ครับ ทุกคนก็ต้องทำได้ครับ พบกันเมนูหน้านะครับ กับนายลูกกอล์ฟสตอรี่ Easy Menu วันนี้ก็ขออนุญาตลากันตรงนี้แล้วกันนะครับ ลากันแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย